สวัสดีค่ะ ก็ สร้างแขนแบบตามหน้าปกเลยนะคะ ก็ทำอยู่ที่ไซส์ L ต้นแขน เราสร้างแขนใช้ต้นแขนนะคะ ไซส์ L ก็ 28 บวกหลวม 8 เซนนะคะ 36 ก็หาร 4 เท่ากับ 9 ก็ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางแขน ก็ 9 เซนนะคะ วัดออกมาค่ะ 9 เซน เป็นแขนหลักเซนนะคะ 9 เซนค่ะ ได้แล้วก็ตีเลยค่ะ ก็จากจุดนี้ก็วัดลงมาค่ะ 9 เซน ก็เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ แขนสี่เหลี่ยม ก็ ชิ้นหลัง ชิ้นหน้า หัวแขนเราขึ้น 3 เซนครึ่ง ด้านหลังลง เซนครึ่ง ท้องแขนลง เซนครึ่ง ด้านหน้าเราแบ่ง 3 นะคะ 9 เซนก็ 3 เซน คือ 3 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ก็ได้แล้วก็ขีดเลยค่ะ ก็ส่วนนี้นะคะ เราจะแบ่ง 3 ส่วน จะใช้วัดหรือจะกะ ก็ได้นะคะ 3 ส่วนเท่าๆกัน ด้านหลังเราขึ้น เซนครึ่ง ด้านหน้าขึ้น เซนครึ่ง ด้านหน้าลง เซนครึ่ง ด้านหลังลง 1 เซน ก็วนหัวแขนเลยค่ะ ก็ในส่วนนี้เกือบเป็นเส้นตรงนะคะ โค้งนิดนึง ทีนี้ตามแบบแขนเนี่ย แบบเขาจะประมาณ ด้านหลังมาทับด้านหน้านะคะ ด้านหลังนี่คือยาว อันนี้คือด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้า ตรงนี้เขาจะสั้น เขาก็จะเกยกัน ตอนนี้เราจะหาความยาว ก็ตามแบบคือปิดข้อศอก ความยาวตรงด้านสั้นนะคะ ปิดข้อศอก ข้อศอกก็ประมาณ 30 เซน เราก็ปิด ก็จะใช้อยู่ประมาณ 14 นิ้ว ให้ปิดข้อศอกนะคะ ถ้าเพื่อนๆวัดตัวก็ใช้วัดได้เลยค่ะ 14 นิ้ว คือในส่วนของอันนี้นะคะ ด้านสั้น ตีมาตรงๆเลยค่ะ ตอนนี้เราจะพับเส้นนี้กิ้งก่อนค่ะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ได้แล้วก็พับเส้นกลาง ฝั่งนี้คือด้านหลังนะคะ อันนี้คือเส้นที่เรากิ้งออกมา เส้นที่เรากิ้งออกมานะคะ แต่นี้แขนเขาจะมีความบาน ความบานช่างก็กะประมาณ 17 นิ้ว ครึ่งหนึ่งก็ 8 นิ้วครึ่ง ก็วัดมาค่ะ 8 นิ้วครึ่ง หรือเพื่อนๆจะเอาแบบไม่บานเท่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือ 17 นิ้ว ครึ่งหนึ่งก็ 8 นิ้วครึ่ง ได้แล้วก็ตีมานี่ค่ะ ถ้าไม่ชอบบานก็คือลดลงได้นะคะ เสร็จแล้วเราใช้ไม้โค้งค่ะ คือเราจะไม่ใช้เส้นตรงนะคะ เราจะใช้เส้นนี้ ก็ตัดเลยค่ะ ก็ตัดหัวแขนเลยค่ะ ตัวเสื้อ เป็นเข้ารูป ตรงรอยต่อด้านหน้าเนี่ย เขาจะตรงกับเส้นคัดนะ เส้นคัดที่อยู่ตรงบ่าหน้า เดี๋ยวเราต้องใช้ตัวเสื้อไซส์ L เพื่อมาวัดรอยต่อตรงเนี้ย ก็เนี่ยเป็นเสื้อ ตัวเสื้อก็จะเป็นแบบแนว เข้ารูป แขนเขาก็จะแบบ ต่อตรง อันนี้คือด้านแหลม และอันนี้คือด้านสั้น อันนี้เขาจะต่อตรงกัน เราก็จะวน ด้านหน้านะคะ คว่ำลงค่ะ ด้านหน้า อันนี้คือด้านหน้านะคะ แล้วก็เอาตรงข้างเนี่ยชนกัน เราลองดูหัวแขนก่อนนะคะ หัวแขนคือได้พอดีนะคะ ตอนนี้เราก็วนเลยค่ะ ให้ติ๊กตรงนี้ไว้ ก็ตรงนี้นะคะ ที่เราจะต่อให้ตรงกัน ตอนนี้ได้แล้วเราก็ขีดลงมาเลยค่ะ ตรงที่เรากิ้งไว้นะคะ ก็คือตรงๆแบบ ขนานกันตรงลงมาเลยค่ะ ก็อันนี้จะได้เส้นที่เราเกยด้านหน้านะคะ คือได้เส้นนี้ ก็คืออันนี้1ชิ้น ตอนนี้เราจะหา ในส่วนของแหลมตรงนี้นะคะ ว่าเขาลงมาเท่าไหร่ ดูประมาณแบบก็4 นิ้วครึ่งนะ จากจุดเนี้ย4 นิ้วครึ่ง ถ้าใครไม่ชอบแหลมแบบนี้ก็คือ ลดได้นะคะ คือ ตอนนี้ก็ตีมาเลยค่ะ ด้านหลัง อันนี้เราได้คือ1ชิ้น ตอนนี้เราจะหาชิ้นหน้า ชิ้นหน้าก็จะอยู่แบบเส้นกลาง เกยกัน ตอนนี้เราจะก๊อปออกมานะคะ ก๊อปชิ้นหน้า ปลายแขน ด้านข้าง หัวแขน นี้เราขึ้นมาถึงเส้นกลางนี้เลยนะเราจะเกยกันอยู่ที่กลางแขน อันนี้ปลายแขน อันนี้ด้านข้าง ก็เราตัดเลยค่ะ เหลือตรงปลายแขนไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะต้องแต่ง ตัดด้านข้าง ตัดหัวแขน แล้วก็ตัดเส้นกลาง อันนี้คือด้านหน้านะคะ ตอนนี้เราจะต้องแต่ง ด้านข้างนิดนึง เพราะเวลาเนี่ยต่อกันเนี่ยเรา ไม่ให้มุมเขาแบบหักๆนะเราจะต่อกัน แล้วก็ตีแบบ จากมุมเนี้ย มาถึงมุมตรงนี้เลย คือตรงเนี้ยไม่ให้เขาหักคือให้เขาเป็นแบบ เส้นเดียวกัน ได้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ ตอนนี้เราได้ชิ้นก๊อปแล้วชิ้นนี้เราก็ตัดออกไปเลยนะคะ ก็คือเส้นนี้ เพราะเราก๊อปออกไปแล้วนะคะตัดเลยค่ะ ตอนนี้ แขนแนวเนี้ยตรงด้านเนี้ยต้องมีแบบเผื่อผ้าเยอะหน่อยนะคะเขาเวลาพับไปเนี่ยเขาจะได้มีแรงยึดแบบ เขาจะได้ตรงๆนะคะ ตอนนี้เราก็เกย อันนี้คือเส้นกลางหัวแขนนะ เราก็จับให้ตรงกับเส้นกลางแขนเนี่ย คือ ไม่น่าจะเกยมากกว่านี้นะเพราะว่าถ้าเกยไปเยอะเนี่ย แขนแนวนี้อัดกาวก็จะหนา น่าจะเกยมาแค่เส้นกลางนะ ไม่น่าจะลึกไปกว่านี้ คือด้านในเนี่ย ข้างในเนี่ยอาจจะกึงแบบตรงเนี้ยกึงสัก3จุดนะ แต่ตรงเนี้ยก็คือไม่ต้องกึงเพราะว่าอัดกาวเนี่ยเขาปล่อยลงมาเขาก็จะเป็นแนวตรงอยู่แล้วนะ ก็คือจะประมาณนี้ แขน ก็ ตรงนี้เขาก็จะเปิดเลยนะคือเผื่อผ้า ข้างในก็จะเป็นแนวเนี้ย เราก็ต้องกึงอ่ะ กึงข้างในสัก3จุดนะ ตรงนี้ไม่ต้องเพราะว่าอัดกาวเขาก็จะมีแรงของเขาอยู่แล้วนะ ก็เรียบร้อยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ